ก่อนไปเราก็มี
ลึกไปแล้วนะ มีผ้าให้เงินนี่
มีเงินขวัญถุงนะครับ วันนี้
ห้ามเมานะวันนี้นะ
นี่ก็เป็นคณะที่เตรียมพร้อมก่อนออกเดินทางไป สปป.ลาวนะครับ ถึงที่หน้าด่านฝั่งลาวนะครับ อันนี้ก็หัวหน้าทีม อันนี้แก๊งซีโฟ อันนี้ก็ถึงที่หน้าด่านฝั่งลาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผ่านการผ่านแดนออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ นี่ก็ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หน้าเรา
ต้องเข้าใจว่ามาลาวนี่พวงมาลัยจะอยู่ซ้ายมือเนาะ ซ้ายมือและประตูจะอยู่ขวามือ จะກົງກັນຂ້າມກັບໄท ເພາະຖະໜົນຫົນທາງກັນກ່ອນ ต้องเข้าใจว่ากับไท ซึ่งประเทศลาวจะแล่นเรนเบื้องขวาเนาะ แล่นเรนเบื้องขวาแล้วก็
ถึงที่วัดศรีเมืองแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็เป็นบริเวณที่วัดศรีเมืองนะครับ ข้างหน้าเรา
แม่นเอาต้นโพ
กันเลยก็ได้เด้อค่ะ วางดอกไม้กันเลยก็ได้
นี่ถึงหอพระแก้วนะครับ
ก่อนจะไปหลวงพระบาง ຊຽງຂວາງ ທົ່ງໄຫຫີນ ຍັງບໍ່ໄດ້ໄປ ພາໄປເບິ່ງເຊີງນັ້ນ หอพระแก้ว
อยู่ที่บริเวณหอพระแก้วอยู่นะครับ ตอนนี้คณะเรา
ส่วนกุศลให้ผีบ่มีญาติทั้งหลายนั่นเอง จะได้บุญส่วนนั้น เพราะว่าบัดนี้ เพราะว่าเพิ่นค้นพบกระดูกคนอยู่หั่น ปัจจุบันนี้เมืองเชียงขวาง ທົ່ງໄຫຫີນ ยังมีการเก็บกู้ระเบิดกันอยู่ เพราะว่าเป็นเมืองสมรภูมิถูกลูกบอมอเมริกาและฝรั่งเศส มีทั้งหมด
ทางเหนือเจ้า และมีโค้ง
ตามเนี่ย อ๋อ อันนี้ก็เลย
ตอนนี้เราขึ้นสู่บริเวณโบสถ์ที่บริเวณหอพระแก้วนะครับ
ทั้งหมดเลยแล้วสังเกตจะบนสมควรแม่นบ่ เพราะว่าลูกค้าเดินเข้าไป เกิดไปนั่นปี ค.ศ. 1779 ตรงกับปี พ.ศ. 2322 ที่ว่ายกไปเอาไปนั่นก็หลายท่านก็สิฮู้แล้วเนาะ เรื่องประวัติศาสตร์ เพราะฉะนั้นเฮาบ่เอ่ยชื่อ ตัดออกไปหมดเลยนั่นเองนะคะ นี่เลยเป็นปาง
มาถึงที่บริเวณประตูชัยแล้วนะครับ คณะเราถ่ายภาพหมู่ร่วมกันนะครับ นี่ก็อยู่ที่บริเวณประตูชัยนะครับ ถ่ายภาพร่วมกัน บริเวณน้ำพุตรงประตูชัยนะครับ ก็คณะเราเก็บภาพ ตอนนี้ก็มาบริเวณใต้ของประตูชัยนะครับ 197 ขั้น นี่ก็มาถึงบริเวณพระธาตุหลวงแล้วนะครับ คณะเรา นี่ก็เข้าสู่ด้านในองค์พระธาตุนะครับ คณะเรา
เลยเจ้า
คณะเราก็เวียนเทียนแล้วครับ ตอนนี้รอบองค์พระธาตุ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบองค์พระธาตุนะครับ มาแล้วครับ คณะเราหนึ่งรอบ ครบหนึ่งรอบด้วยดีนะครับ มาครบถ้วน เย็นไหมครับ เย็นไหมครับ
เย็นดี เย็นสบาย
มาแล้ว ครบหนึ่งรอบ กินข้าวได้ นี่ก็มากราบองค์พระธาตุด้านหน้านะครับ นี่ก็เป็นสิริมงคลนะครับ อีก 2 วัน เอ้ย อีกวันเดียวเราก็จะโชคดี
อธิษฐานนะคะ
นี่ก็ถึงเวลามื้อกลางวันของเราแล้วนะครับ คณะเราก็มาทานอาหารที่สนามบินนะครับตอนนี้ เบียร์นะครับ เบียร์เลยครับ บรรยากาศของสนามบินวัดไตครับ เราก็อิ่มหนำสำราญเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ถึงที่ตลาดจีนนะครับ เราก็กำลังเช็คกระเป๋าราคาต่อรอง
ให้นาที แต่ประเพณีต่างกัน ชาติลาวและไทยก่อนนั้นเค ยได้ จบค่ะ เป็นยังไงม่วนบ่ เห็นอย่ามัวหลง เฝ้าฝันเฝ้างามงามเหลือตา จะได้รับจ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 ับงาม หมู่พ่อกับหมู่ลูก หมู่พ่อกับหมู่ลูกย่างกันมาเบิ่ง บ่เคยเห็นได้มานี่ หมู่พ่อ ดูดูดู
โอ้ย ได้สัตว์แต่ว่า
ขอขอบใจน้องไก่เนาะ น้องไก่จากประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มื้อนี้ได้มาสร้างความม่วนซื่นให้กับคณะโรงเรียนอุดรพิชัยรักษ์วิทยา จังหวัดอุดรธานี ถ้ามีโอกาสไปก็ไปเยี่ยมไปยามกันนะ ยินดีต้อนรับเสมอ แม่นบ่ สวดๆ เด้อ
ไปทางไหน
เอ้า อันนี้ไป ขอบใจมาลัยน้ำใจค่ะ สำหรับไก่กับบ่มีหยังจะอวยพร นอกจากคำนอนหลับก็ขอฝันเห็นเงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน แบมือมาแล้วด้วยกำแก้วมณีโคตรเมื่อทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ และขอเสียงตบมือดังๆ ให้กับโชเฟอร์เฮาแด่
ได้อะไรยังครับ
จะได้ไม่ย้อนกลับมา
ได้อะไรแล้ว